สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณก้อง
มาเลยพี่อ้นอย่าปล่อยผมอยู่คนเดียว
ฮัลโหล ไม่เพิ่งดังจ้ะคุณก้องห้วยไร่ค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้นครับสวัสดี ครับ
Honor's Friend คนล่าสุดของเรา น้องก้อง
ครับ
ก้องมาก่อนการนะ เพลงของก้องอ่ะมาก่อนการ
มาก่อนการคือ
ใส่ว่าสิบ
สีบอทิมกา
ก็คือเป็นเป็น Honor X ไนน์ ซี ร้องให้ก้องคือไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งกันแต่จะจะทิ้งไปเลยตอนนี้
ครับ อ่า ก็ทิ้งเต็มที่เลยยังไงก็ไม่แตกไม่แตกครับ
ก็ไม่เป็นไร ก้องเล่าให้ฟังสิพี่ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ก้องรู้สึกยังไงบ้างตอนที่เขาติดต่อไปว่าให้มาเป็น Honor's Friend
ทีแรกก็ตกใจนะครับเพราะว่ามีพี่ๆศิลปินในประเทศไทยเยอะแยะมากมายแล้วก็ เราเป็น คนถูกเลือกได้ยังไงนะครับพอมานึกไปนึกมาเออ
อืม
ก็พูดถึงความถึกความทน ของเราก็ใช่ย่อยนะกว่าจะรอดมาถึงทุกวันเนี้ย
ก็เราเหมือนกันเนาะ
ใช่เราก็ถึกทนเหมือนกันและความคุ้มก็น่าจะเป็นเรื่องที่ มีก้องห้วยไร่ไม่ต้องแค่ฟังเพลงอย่างเดียวครับเล่นตลกได้ด้วยครับเตะบอลได้ด้วยครับ
อุ้ยก้องอ่ะก้อง
ครับ
น้ำแข็งของพี่เป้งก็ตกอยู่ตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้อะก้องก้องก็เลยจัดอะไรนะจะจะมาว่าอะไร
จะมาว่าฟังอยู่ข้างหลังเรียกว่าฆ่ากันครับตุบตับตุบตับตุบตับทุบโทรศัพท์
คือเป็นการเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่แบบที่ที่เหมือนเปิดตัวรถอะ
อารมณ์ตอนที่ถ่ายถ่าย ถ่ายวิดีโอครับ
เป็นไงบ้าง
คือปกติเวลาเราไปถ่ายอย่างนี้คือพยายามจะจับของแล้วกลัวหล่นกลัวมันจะแตกผมก็ถ่ายไปแล้วหลุดไปพี่ก้องหลุดเบาไป
อืม อ๋อ
เราก็กลัวมันพังเขาก็บอกเอาใหม่เอาใหม่เสร็จปั๊บก็ต้องคว้างอ่ะถึงจะได้ถึงจะได้ภาพที่ที่เห็นเมื่อกี้ครับ
คือจะมาเดินตกตกเดินตกตกมันไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่เดินตกๆเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ประสิทธิภาพเขามากกว่านั้น
ใช่แต่เรากลัวไงทีแรกเราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะพังเดี๋ยวมันจะอะไรที่ไหนได้ให้เราโยนโทรศัพท์มั่วเลยครับ
โอ้ นั่นไงก็คือพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเข้ากับ character ก้องก้องก็เลยรีบเซ็นสัญญาไปเลย
ครับ รีบเซ็นสัญญาเลยครับชอบเลยครับเพราะเราถึกทนคุ้มครับ
รวบตึง ใช่ไหมแล้วเราก็ไปทั่วไทยด้วยสิ
ครับ ใช่ครับผม
แล้วทีนี้ก้องรู้สึกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับก้องยังไงบ้าง
ผมว่า มันมันอยู่กับ
ในชีวิตประจำวันของเรา
character ผมด้วยผมเป็นคนผู้ชายเนาะแบบเวลาทำอะไรมันมันระวังน้อยอ่ะ
ตกบ่อยไหมปกติ
ตกบ่อยตกบ่อยมันระวังน้อยหนึ่งใส่โน่นนี่นั่นจับปุ๊บปั๊บปั๊บจะเนี้ยบอะไรมันก็ไม่ได้
อืม
ยิ่งยิ่งสไตล์เราเราเป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่ได้ทำงานเป็นศิลปินร้องเพลงก็ผมก็คือผู้ใช้แรงงานคนหนึ่งอ่ะคือตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนจนอายุยี่สิบแปดปีเป็นผู้ใช้แรงงานเลย
ยังไงอ่ะ อ๋อเต็มที่
เป็นผู้ใช้แรงงานเลยใช่ครับผู้ใช้แรงงานทีนี้มันก็ คือไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่ละเอียดนะแต่บางทีมันต้องรีบเร่งกับการทำงาน
จ้ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะหยิบจับนู่นนี่นั่นอะไรมันต้องรีบไปหมดลุงพุงทางไป
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นผู้ใช้แรงงานด้วยแล้วก็เป็นผู้ใช้สมาร์ทโฟนด้วย
ใช่ครับผม
ในชีวิตประจำวันก็คือนอกจากตกแล้วก้องก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยระวังอะไรมาก
ไม่ค่อยระวังอะไรมากผมว่าแต่ว่าปัญหาโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่บ่อยกว่าตกนะครับ ตกน้ำเนี่ย
นั่นน่ะสิ
<laughs> แล้วทีนี้ผมก็ใช้สูตรเดิมสูตรสมัยโบราณนะเอาไปแช่ไว้ในไอ้ข้าวสารน่ะ
ถังข้าวสาร
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ <laughs> เสียชีวิตไปหลายเครื่องครับเป็นความเชื่อผิดๆนะครับเอาไปแช่ไว้ในข้าวสารมันไม่ช่วยเลยนะครับจริงๆไอ้ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยต้องป้องกันจริงๆมันถึงจะช่วยเราได้จริงๆครับ
มันก็เสียชีวิตไปหลายเครื่องแล้ว ใช่ แต่สามีพี่ดูไลฟ์อยู่สามีพี่บอกว่าโอนโทรศัพท์รุ่นนี้พี่ตายไปแล้วอ่ะมันยังอยู่เลยอ่ะ <laughs> คือสมมติว่าสมมติตกเขาไปพร้อมๆกันน่ะกริ๊งกรุกกรุกกรุกก็คือสมาร์ทโฟนอยู่
ครับ
ลุงเสียชีวิตไปแล้วกล้องก็เลยอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ยังติดมืออยู่ตลอด
ติดมือเลยครับติดมือใช้เลยเพราะว่าคือด้วยมันไม่ได้แค่ว่าถึกทนอย่างเดียวคือ option ต่างๆคือมันใช้งานได้จริงใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอ ยิ่งผมชอบไอ้ตอน ไฟแยงอ่ะ
อ่ะอะแสงจ้า
แสงมันจ้าๆเพราะว่าคนใช้แรงงานเวลาอยู่ในที่แดดนะครับเวลาใช้งานอ่ะมันมันมองไม่เห็นจริงๆนะ
เดี๋ยวไปที่ไฟแยงก่อนสิ
ไฟแยง
ก็คือว่าพระอาทิตย์แยงเข้ามาที่จออย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันเราต้องป้องแสงอะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ ใช่ครับยิ่งพี่ๆเป็นแก๊ปพวกแก๊ปไบค์อย่างเงี้ยครับคนขับรถมอเตอร์ไซค์เงี้ย
แต่ที่ โอ้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอพอตอนนี้พอกล้องเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วปั๊บ
สบายเลยที่ไหนก็ได้เปิด
จะไฟแยงยังไงก็ได้หมด
แดดแยงตาแต่ไม่แยงจอครับ
สบายตา
สบายตาครับ
แล้วกล้องล่ะกล้องกล้อง
กล้องเหรอครับ
อืม
ก็ส่วนมากก็มีแต่คนถ่ายครับเพราะว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ <laughs> ขอโทษครับ
พูดเองเหรอ
ถ่ายเองถ่ายขอโทษครับขอโทษครับอันนี้ตัดออกให้ผมเลยนะครับ
เดี๋ยวสิ มันตัดไม่ได้แล้วว่ามันเป็นไลฟ์แล้วว่า
ทำไม่ได้แล้วเลย คือเราอ่ะคือทุกวันนี้ศิลปินดาราทุกคนไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้ด้วยการที่จะให้แฟนๆช่วยเชียร์อย่างเดียวนะครับคือเราต้องมีช่องทางในการโปรโมตตัวเองด้วย
จ้ะ
นั่นก็คือการเล่นโซเชียลการเล่นโซเชียลการถ่ายภาพให้มันชัดหน่อย
อืม
ผมอยู่ในยุคที่ใครทันยุคยูไลท์ครับเมื่อสิบปีที่แล้วครับ คือเอาโทรศัพท์มือถือรุ่นที่แบบกล้องแบบนึกว่าใช้ตู้เย็นถ่ายอ่ะแทบจะมองไม่เห็นหน้า
โอ้ โอ้
พอถ่ายเสร็จเขาก็บอกว่าเออเพลงเพราะนะแต่ว่าคนร้องคือใคร
ไม่รู้เนาะแต่ตอนนี้เนี่ย
ภาพมันไม่ชัด ชัดแจ๋วครับ
แล้วยิ่งถ้าเอาไปไลฟ์แบบพี่ว่าถ้าไลฟ์แบบจะเด็ดมาก
ยิ่งยิ่งเลยผมว่ารายได้หลักๆยิ่งการขายของออนไลน์ทุกวันนี้
อืม
ขายของออนไลน์หรือว่าการติดต่อเรื่องของการที่แบบว่า จะสั่งอาหาร
จ้ะ
ตอนนี้เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือนี่เหมือนผมว่าปัจจัยห้า
แล้วเมื่อกี้ลองใช้ดูกับน้องๆสองสาวอ่ะไม่ต้องถ่ายภาพแล้วเอาไปเข้าแอปพลิเคชันเลยนะคะนางตุ้งคางตุ้งเหนียงให้เลยขณะที่เราตุ้งจากหมอโจ้มาแล้วอ่ะคือพอถ่ายเสร็จอ่ะเข้าไปแล้วบีบไอ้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 นะบีบบีบบีบจนให้จำไม่ได้ก็ได้จะบีบกลางเป็นบูมแมลงก็ได้สุดยอดเลยอ่ะก้อง
ครับ มัน มันมันสุดยอดตรงนี้แล้วก็ แฟนๆชอบทักเวลาเราจับถ่ายใช่ไหมครับ
โอ้
เขาบอกว่าทำไมดูดีกว่าตัวจริงเราก็ยังงงทุกวันนี้คืออะไรดูดีกว่าตัวจริง
ก็เพราะนี่ก็คือเราก็ตัวจริง
เราตัวจริงเขาบอกอุ้ยทำไมตัวจริงดูดีกว่าตัวจริง
โอ้ยงงไปหมดเอางี้เดี๋ยวมาทำ challenge กันดีกว่าเชิญพี่เป้งด้วยนะคะ
ครับ